เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแม่โทรมา ฮัลโหลแม่ว่าไง อะไรนะ
ไหนบอกไม่สบายเป็นยังไงบ้าง
รับช่ออยู่
เหรอ
อ่า
ดูแลสุขภาพด้วยลูกมันเป็นยังไงเปียกฝนเหรอ
โอ้ยค่ายใช้งานหนักมากเลย
อ้าว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ทำไมอ่ะ
ล้อเล่น
ถ้ามันไม่สบายอย่าลืมไปหาหมอนั่นน่ะ
หาหมอเลยเหรอ
ด้วย
อ่า
อ้าว ก็บอกไม่สบายก็
ดูไลฟ์สดบ้างหรือเปล่าเนี่ยรับช่ออยู่ หรือว่าไลฟ์สดอย่างเดียวฮะ
อ่าวันนี้ไลฟ์สดบ้างว่าจะไลฟ์สดขายขนมเลยไม่ได้ไลฟ์เลย
อ๋อ
ทำงานทำงาน
เอาทำไม
ต้มหน่อไม้อยู่ก็เลย
ต้มหน่อไม้เหรอ
ก็เลยไม่ได้ดู ต้มหน่อไม้
อืม โอเคโอเค สบายดีแต่เป็นหวัดนิดหน่อย
เสียง ด่านเสียงไม่ค่อยดีนะพักผ่อนด้วย
<laughs> โอเคโอเค บ้านรกอย่ากำลังหนูเลยนะ
โอเคดูแลสุขภาพด้วยลูก
<laughs> โอเค อ่าบ๊ายบาย ถ้าบอกว่าลกอย่างหนูโอเค แม่วางสาย โอ้อยู่ดีๆก็โทรหาเลยเบน